สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นทฤษฎีบทเกี่ยวกับวงกลมนะคะ โดยเริ่มจากทฤษฎีบทที่1นะคะ กล่าวว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกัน ถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากัน แล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางนั้นจะยาวเท่ากัน มุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากันนะคะ ก็คือมุมนี้กับมุมนี้ แล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางนั้นจะยาวเท่ากันก็คือส่วนโค้ง AB กับ ส่วนโค้ง CD นะคะ ต้องการพิสูจน์ว่า ความยาวของส่วนโค้ง AB เท่ากับความยาวของส่วนโค้ง CD นะคะ โดยเราจะเริ่มจากการ เดี๋ยวจะลากเส้นนะคะ ส่วนของเส้นตรง AB แล้วก็ ส่วนของเส้นตรง CD นะคะ ขอไปค่ะ ซึ่งเราก็จะเขียนว่านะคะ จาก ส่วนของเส้นตรง AB และ ส่วนของเส้นตรง CD เราก็จะได้ ว่า 1 นะคะ A O เท่ากับ OC AO ก็คือ ส่วนของเส้นตรง AO ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ยาวเท่ากับ OC ก็คือ ตรงนี้ อุ้ยขออภัยค่ะ AO เท่ากับ OC เนื่องจากเป็น รัศมี ของวงกลมเดียวกันค่ะ ต่อมา เราก็จะได้ว่า ข้อ 2 นะคะ มุม AOB AOB ก็คือ มุมตรงนี้ใช่ไหมคะ จะเท่ากับ COD มุม COD ก็คือ มุมนี้นะคะ เพราะอันนี้เนื่องจาก กำหนดมานะคะ โจทย์กำหนดมาให้ อ๋อไม่ขออภัยค่ะ เนื่องจากทบที่มันกำหนดมานะคะ ที่มันบอกว่า มุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากัน ก็คือมุม AOB เท่ากับมุม COD นะคะ ดังนั้น 3 ก็คือเราจะได้ว่า ส่วนของเส้นตรง BO จะยาวเท่ากับ ส่วนของเส้นตรง OD ก็คือ BO นะคะ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ยาวก็จะเท่ากับ OD เราก็จะได้ว่า BO เท่ากับ OD นะคะ เนื่องจากเป็นรัศมี ของวงกลมเดียวกันนะคะ นั่นคือ เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่า AO เท่ากับ OC มุม AOB เท่ากับมุม DOC BO เท่ากับ OD ก็จะได้เป็นความสัมพันธ์แบบ ด้านมุมด้านใช่ไหมคะ ดังนั้นนั่นคือสามเหลี่ยม AOB ของเราเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม COD เป็นความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า AB ของเรา ส่วนของเส้นตรง AB ก็ต้องเท่ากับ CD ใช่ไหมคะ ก็คือ AB เท่ากับ CD นะคะ เนื่องจากเป็น ด้านคู่ที่สมในกันของสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจึงมีขนาดเท่ากันใช่ไหมคะ จึงมีความยาวที่เท่ากัน งั้นเราก็ว่าด้านคู่ ที่สมในกัน ของ สามเหลี่ยมที่ เท่ากันทุกประการ จะยาวเท่ากัน เราก็ได้แล้วว่า AB กับ CD มีความยาวที่เท่ากันนะคะ ซึ่งมันก็คือคอร์ดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทราบแล้วว่าคอร์ด2เส้นของเราเนี่ยมีความยาวที่เท่ากัน แล้วคอร์ดทั้งสองเนี่ยมันก็เป็นตัดวงกลมเดียวกันก็คือ คอร์ด ตัดนี้กับคอร์ดนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ทำให้เส้นโค้งน้อยเนี่ยต้องยาวเท่ากัน เส้นโค้งน้อยก็คือ สิ่งที่เราต้องการพิสูจน์ใช่ไหมคะ ดังนั้น M AB เท่ากับ M CD อุ๊ย ขออภัยค่ะ ต้องเป็นส่วนโค้งนะคะ MCD เพราะเป็นทฤษฎี เนื่องจากเป็นทฤษฎีบทคอร์ด และส่วนโค้งวงกลมนะคะ ก็เสร็จสิ้นนะคะสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ 1 ของวงกลมนะคะ